ค่ะมื้อนี้มาตามพ่อเมาคนพิเศษ มื้อนี้เพิ่นบ่ปกติปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สี่หาเข้าเต็มๆงวดนี้เพิ่นบ่ปกติปานใดใกล้วันพระแล้ว เพิ่นมักจะแม่นเนาะค่ะ ถ้าบ่ปกติมื้อนี้บ่ปกติเพิ่นให้มาแล้วบ่หลายตัวค่ะพ่อเมาคนพิเศษ จะเป็นตัวใดไปตามกันได้เลยค่ะ
เอ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เห็นไหนคือแต่งทรงผมรอเนี่ย
ถึงจังกูมา
สร้างไหนตัดให้
เออทั้งหัวทั้งเออ
ช่างไว้
ไว้สร้างรวยได้สร้างรวยสับตัวโทรศัพท์เนี่ยคำ
อะไร เออ
สร้าง
วัดคนท่านได้ว่าตัดผมให้เนี่ย
สร้างรวยบ่เป็นสร้างเลยว่าติ
รู้วัน รู้วันเออ
มื้อนี้อาการค่อนข้างจะว่าปกติเนาะเอาเนี่ยแหละพี่น้องจะแม่นมาเนี่ยนะก็ถือว่ามื้อนี้อาจจะได้ก้อนไม่ดวงอะไร
ค่ะ
เพราะว่าน้ำเมาแล้วก็พุ่มเดียวกัน
ค่ะ
อืมครับคนพุ่มเดียวกันเนี่ยกับแม่ดวง
ผมว่า
งวดก้อนเป็นไงเคลื่อนเนาะ
ค่ะ
สามสี่ห้าเนาะงวดก้อนเนาะ
ค่ะ
งวดนี้กับพ่อแน่เพิ่นมีอาการเนี่ยน่าสนใจเลยแต่สำหรับในทางของรัฐบาลไทยได้นะมันงวดก้อนเราให้หลายแล้วเขียนให้หลายพี่น้องก็บ่จักตัวซื้อนี่ละเอาเพิ่นเป็นอาการนี่เราจะได้เรียกเลยพวกเดียวกันเด้อพ่อเมา
ค่ะ
เออ
ไปได้กินข้าวไป
เออก็หวัง
ไอ้ดวงยังได้กินอยู่
เขาว่าเออจริงๆอ่า
ไอ้ดวงยังได้กินอยู่เนาะ อืมครับครับถามมันก็ไปต่อบ่ถามมันก็ยังติล่ะไม่พี่น้องแต่ว่าน้องเมาเนี่ยก็น่าสนใจเนาะแม่ตีเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
บ่ก้อนก็สามสี่ห้าเว้าได้ก็สามสี่ห้าสามหายาวเด้อเอาแต่สามสี่สี่ห้าซั่นเออ นะครับบ่แน่เฮาอาจจะจับลอตเตอรี่ก่อนน้ำนำเอาหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเพราะว่ามันพุ่มเดียวกัน อืมแม่นบ่แม่ตุ้ย
ค่ะ
มีเพิ่นสินอนอยู่อยู่ถังประปาเด้อครับพ่อเมาเพิ่นสินอนในถังประปาโอ้นะ
อ่า
โอ้ยหม้องเพิ่นนอนอยู่ไกล
ครับ มองเพิ่นห้องบอกไหมบอกสิว่าแม่ดวนอย่างเงี้ยเขาห้องบอกเลขเพิ่นไหม
ค่ะ
กับพุ่มเดียวกัน
เออเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะได้โชคของเพิ่นอยู่
อืม
เพิ่นเห็นมารวยเพิ่นย่างมาหารถเพราะว่ามารวยใช้เพิ่นก็สิไปขอเงินใส่ตรงนั้นไกลตลอด
ค่ะ เพิ่นเคยได้กินนำไผเพิ่นคนนั้นเนาะ
เออได้กินเออได้กินก็สิเบะมาหาดไปหาทุกกิน
ค่ะ
แบ่งใส่ถ้วยได้ซ้ำให้เรานั่งกิน
ค่ะ
น้ำเมาเพิ่นก็มือสามสี่หันวนหาคนสี่หารอบมาเด้อ
เออ
เออวนหาแต่มารวย
เลาหยัง เลาหิวข้าวบ่
ว่าแม่นเราสิไปให้เลขข่อย
เอ๊ะ
คือเราได้เลขมาเราสิขึ้นฮอดข่อยผู้แรกนะ
โอ้ เลาเคยนั่นเนาะ
เราเคยได้อยู่ได้กินน้ำเรา
อือเคยได้อยู่ได้กินเนาะ
เราบ่เคยรังเกียจเพิ่นนะ
เออบ่เคยรังเกียจเพิ่น
มีแต่แบ่งปันนะครับ
ผู้ผู้ใดดีนำเพิ่นก็นั่นเนาะ
แม่นเพราะว่าน้ำเมาเนี่ยเราเราถือว่าเราเป็นผู้มีคุณผู้หนึ่งเด้
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นขายเลขเฮาถือดู
ค่ะ
FC ทางช่องก็มีโชว์ต้องดู
ค่ะ
หมอรวยก็เอ้ยเลยคือเห็นมันคุณเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
มานำได้ก็เทิงให้ใส่เทิงให้ให้อยู่ได้กินเราก็เลยหักมารวย
ค่ะ
อืมนะครับนี่ช่วงนี้เห็นว่าผมว่าเราซึ่งว่าเราซึ่งอุ้ย
ให้เมา
ฮะ
เจ้าไปหากินนั่นนั่นมาป่ะ
เออ
นะ
เออ
ต้องออก
นั่นก็พอ
ต้องออกอาการนะ
ว่าเลยว่า ว่าว่าว่าซึ้งๆแล้วไห้เลย
โศก ให้ละติหันหน้าใส่กล้องนะพ่อเมา
หักหมอรวยปะหักหมอรวยปะ
หักอยู่
อ่า
หักอยู่
เออ
แล้วใจดีปะหมอรวย
ตะบอดตะบดเนอะ
ใจดีบ่นี่ ผู้นี่ใจดีบ่
ว่าสิ่งนี้
ใจดีแนวอยู่
แน่อยู่ไอ้ใจดีต้องให้เลขแล้วเลขตัวไหนงวดเนี่ย
ว่ากันอยู่นำกันอันนั้นว่าเจ้า
ติ
เอ้ยน้องกันละ
อยู่นำกัน
เรียนหาเลขน้ำกันนี่ละ
หาเลขนำกันมาเจ้าอยู่นำกัน
เออชมพู่
เออเป็นอ้ายเป็นน้องเป็นเอื้อยเป็นแม่นี่ละ
เออ
เอาหักหมอรวยปะ
เออหักอยู่ดอกกันพ่อ
หา
เออเอาเอาบอกเลขไว้ชันมันเนี่ย
เออที่พออยู่ว่าเป็นถามหาตรงนั้น
เท่าใด
เลขตัวไหนงวดนี้เลขตัวไหน
เออเรียกว่าสองสองสามคือว่า
อืม
สองสองสาม
เออ
ติ
ที่เก่า
สี่ตัวพุ่น
กับเจ็ดเก้า
เออ
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องผมเลยยินตามนี้แหละวัน
อืม
เดี๋ยวย้อนฟังเดี๋ยวสิรีเร่งเสียงให้ฟังเนาะ
ที่เก่า
ค่ะ
เออสองสองสาม
อืม
เจ็ดเก้าระหว่างสี่เมื่อกี้นะ
เจ็ดเก้า
ชัดเจนเลยจะได้ยินปะ
ได้ยิน
สามหก
ได้ยินอ้าว
ฮะ
อ่านี่เก้าสามหก
เจ็ดเก้าสามหกอีก
อือฮึ
อ่า
พอเด้อบ่ในไลฟ์แล้ว
อ่าสองอัน
เก้าสาม
เออ
นี่อยู่วัน
สองสามสามหกเออ
เออสองสามกับสามหกเออ
อืมสามหกโอ้
เออเออ
ได้แล้ว
ยว่าเนี่ย
ได้แล้ว
ชัดเจนเนาะ
ชัดเจนแล้ว
เออ
อืม
สองสามได้แล้ว
แล้วก็
ตัดตัดไปพร้อม
พอแล้ว
พอแล้วอ่า
สามเจ็ดเออ
พอแล้วพอมาขอบคุณหลายๆ
เออครับ
อ่าพอมาปล่อยก่อนเลยเด้อนะครับปล่อยก่อนแม่ดวงละ
เออ
เออสามตัวสองสองสาม
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดเก้า
เออ
ค่ะ
แล้วคนก็มาบอกสามหกกับสองสาม
ค่ะ
ก็ก็
อ่า
อืมอ่า
เออคนนี่แหละถือว่าเขาได้ก่อน
อ่าสองอย่างเอออืม
ก่อนเลยไปทดสอบก่อนเลย เออถือว่าเป็นดวงเขาได้เนี่ย
ค่ะ
อืมมันอยู่
เพราะว่ามันปล่อยก่อนเลยแม่ดวงเลย
เออ
ไปเป็นหลวงมาทันฝันพอเมาได้ก่อนละ
อ่า ปล่อยก่อนแล้วนะสำหรับพอเมาเราก็ถือว่างวดก้อนบอกคักอยู่
เออ
ค่ะ
สามสี่ห้า
เออ
ติ
อย่าซื้อได้อสามหาซื้อแต่สี่หาแล้วว่ะ
เอองวดงวดพร้อมกันกับยาย
ยายพร้อมกันเนี่ยเขาก็ยังลงเงินเนี่ย
สามสี่ห้า
ติ
แล้วไปหาข่อยตั้งสี่หารอบ
ห้าสามสามเออ
บ่ได้ทายเลา
บ่ได้ทายแต่ว่า
อา
เราไปบอกเพื่อนน่ะเราบอกว่าอันสามสี่หา
ติ ติ
สามหายาวเด้อเอาแต่สี่หา
เลาบอกเออเลาบอกตัวถูก
แหม่เราบอกตัวถึก
เออสี่ห้าก็เพิ่มเออ
เออ
วันนี้ให้แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
สองสองสามเจ็ดเก้า
ค่ะ
เออ
แล้วก็ให้อีกสามหกกับสองสาม
ค่ะ
นะเกิดว่าไงเป็นเลขอยู่แค่สามคูเนาะ
สองสาม สองสาม
ค่ะ
แต่ทีนี้สองสองสามเจ็ด
เออ ว่าอยู่คน
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าแล้วก็สามหกเท่านี้เลย
ค่ะ
สองสามก็ตัดมาจากนี้เนาะ
เออ
ค่ะ
ก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับประเมาคนพิเศษ รัฐบาลไทยเด้อนะครับถือว่าเพิ่นให้
ก็มันคิด
แจ้งแกล้งเลยงวันนี้เนาะ
ค่ะ
ให้ก้อนแม่ดวงพร้อมนะครับ
คิด
ค่ะ
ลองไป
คิด
ซื้อหาจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเด้อนะครับ
ค่ะ
ครับว่าเนี่ยแม่ดวงให้มื้อนั้นก็อาจสิเขาอันนี้ก็เป็นไปได้
ค่ะ
อืมแต่ว่าพอเมาพุ่มเดียวกันเนาะให้มาแล้วเด้อนะครับสองสามสามเจ็ดเก้าสามหกสองสามเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
อืมใกล้ใกล้มันสิ้นแล้วแล้วก็เป็นสิละ
เออ
อืมมีอาการน้อยๆแต่ว่าภูมิเราอยู่นี่ละนะ
เออ
อืมภูมิเราถือว่าภูมิดีเนาะ
เออ
ค่ะอืม
อืมเขาบอกว่าสึงแล้วว่ายังหายนะมันเป็นเนาะเนาะ
หนาวบ่พ่อเมาหนาวบ่
หนาว
บ่ได้ยินหนาวบ่
เออหนาวอยู่
หนาวเนาะ
เออหนาว
หนาวอยู่ทางไหนหนาว
หนาวหนาว
อาบน้ำบ่ล่ะเมื่อวาน
หาน้ำบ่ วัน
ก็อาบอยู่หมู่บ้านนี่เออ
อาบอยู่
อาบอยู่
เออ
เอาหนาวเด้อ
หนาวเนาะ
เออ
พัดลมพวกเนาะ
มีซี่แล้วครับพ่อเมาครับหรือว่าเพิ่นแบ่งปันในทางนะ
ค่ะ
ครับโอ้สุดยอดนะสำหรับพ่อเมาเฮา
มื้อนี้มาพ้อเพิ่นดวงดีเด้มัน
ดวงดีแล้ว
ธรรมดาบ่พ้อง่ายๆเด้
เออว่าพอแล้วก็ก็บ่ทอมือสิ
จ้ะ
ให้เราบ่ปกติปานใดมันสิประมาณนี้แหละแม่น
อือ ค่ะ
อืมแต่ว่างวดก่อนก็ปกติก็บอกว่าแต่หัวปีคือกันเด้
ที่ที่ว่าสี่ห้าน่ะบ่
สาสามสี่ห้าผมลงตะกอนหมู่มาเด้ลงตะต้องงวดมาเด้
เด้ โอ้ลงลงแต่ก่อนยายนี่อีก
ลงก่อนอีก
โอ้อันเดียวกันเนาะ
พอลงอ่ะพอลงในช่องข่อยน่ะ
ลง
แล้วให้ตะกอนไม่ดวงตะเลี้ยวไม่ไม่พุ่นน่ะ
ลงให้แต่ ลงให้ก่อนแม่ดวงอีก
เลี้ยวออกไม่ไม่แล้วให้เลยสามสี่ห้าเนี่ย
บัดนี้แม่ดวงมาบอกกระท่อมกันอีกเนาะ
แม่นแล้วก็รับก็บอกคนเบิดบาทเนาะ
เข้ากัน ค่ะ
วันนี้ก็บ่แน่คือกันนะพี่น้อง
ค่ะ
ตามนี้นะครับพอเมาคนพิเศษให้เรามาแล้วเด้อนะครับสองสามสามเจ็ดเก้าสามหกสองสามเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ชัดเจนอยู่เด้อนะครับเมาแล้วก็ไม่ตื่นยิน
เพิ่น ค่ะ
ได้ยินคือกันว่าไม่ตื่น
ค่ะได้ยินคือกันอยู่ค่ะ
ครับสองคนหู
เออ
สี่หูน่ะจะโอเคเนาะ
ค่ะ เพิ่นให้บ่หลายตัวเนาะมัน
เออ
ครับผมก็ขอให้โชคให้มันน้ำพอเมาคนพิเศษเด้อนะครับ
ใจ
ค่ะ
ขอให้โชคดีไม่ใช่กันสำหรับในทางคนผู้ใดมักน้ำเพิ่นก็ลองหาจับจอง
เออคือเนี่ย เนี่ย
ลอตเตอรี่ไว้เด้อนะครับสำหรับพอเมาคนพิเศษเฮา
ค่ะ
โอ้
อืม
โหเนี่ย
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะครับนะเพิ่นก็อยากให้มันดวงกันไปหากับเขาวให้ตานั่นแจ้งไม่กินให้ล่ะนะครับ
ได้กินให้พ่อเมา
เราไปแจ้งให้ตลอดนะดูแลน้องดีเด้อแม่ดวงเอาสำหรับครับจุกๆมันมาสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ